Encounter การเล่นนะครับที่จะทำให้เราได้ Emblem สามอัน และในตานี้ผมได้เป็นเทคคีบูเซอร์แล้วก็เดวินิคอปนะครับ คือตอนนี้มันคิดออกอยู่ comp เดียวเลยเว้ยที่จะไปเล่นนะนะนั่นก็คือ comp อะไรทุกคนให้ลองเดาดู จะให้เดาทำไมในเมื่อหน้าปกมันก็เฉลยอยู่ <laughs> ก็คือ Fiddle Reroll นั่นเองนะครับก็คือเกมนี้ Fiddle Reroll แน่นอน เพราะว่า Bruiser Techie Fiddle มันใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วเราสามารถตัดตัว Bruiser ออกตัวหนึ่งได้ด้วย แล้วก็ใส่ไปเป็นการเลนแทนนะครับ เพื่อที่จะเอา mod Bruiser มาใส่ Fiddle นั่นเองนะครับในตานี้เนาะโอเค ส่วน augment แรกผมน่าจะหยิบเป็นแพนโดล่าไหมน่าจะดีสุดนะครับ เพราะว่าแพนโดล่าคือแม่งจะทำให้เราเป็นไอเทมแบบ บี เอส ได้ทุกตัวเลยนั่นเองนะแล้วผมบอกไว้ก่อนว่าห้องนี้เป็นห้องโหมดคู่นะครับผมมาเล่นกับไอบอลเพื่อนผมนั่นเองนะก็คือเป็นโหมดคู่แหละมันจะสามารถแชร์ตัวแชร์ของกันได้นั่นเอง ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ผมว่ามันก็เล่นสนุกพอควรเลยนะ ถ้าเกิดมีแบบเพื่อนเล่นกันสองคนอะไรเงี้ยสนุกเลยแหละทุกคนก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับ ก็คือตอนนี้ผมเล่นเป็น Bruiser ส่วนไอบอลเล่นเป็นน่าจะ Street Demon นะมันน่าจะได้เสา Street Demon มานะครับก็คือแผนมันจะทำเป็น Street Demon สิบนั่นเอง ส่วนในรอบนี้คือเกมแม่งเสิร์ฟผมจัดไอเชี่ยมันเสิร์ฟ Fiddle กับ mod มาให้ผมใน shop เดียวกัน <laughs> ก็คือสนุกเลยคือได้ของแบบเฟี้ยวเลยอ่ะเห็นปะผมมี Archangel อยู่แล้วอันหนึ่งด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโหมดนี้เป็นโหมดที่สามารถแชร์ตัวแชร์ของกันได้ใช่ไหมเราสามารถถามเพื่อนได้นะว่ามีไอเทมชิ้นนี้ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็แลกกันนั่นเองนะก็คือ Fiddle ผมจะสามารถของ บี เอส ได้เร็วมากๆนะครับเอ่อแล้วผมหยิบเป็นแพนโดล่ามาด้วยก็สามารถแบบสลับของให้เพื่อนได้เหมือนกันนะ คือหยิบแพนโดล่ามาเหมือนใช้ได้สองคนนะทุกคนยังไงก็คุ้มมันเอง โอเค อันนี้ผมได้มาเป็นเอ่อ tear เรียบร้อยนะ ล็อตนี่ผมน่าจะได้มาจากไอตัวของแพนโดล่านะ แล้วผมก็มี tear ที่ได้จากแพนโดล่าเหมือนกัน แล้วผมก็ให้บอลส่งมาเป็นล็อตนะให้นะครับ แล้วก็จะทำเป็นของ บี เอส ให้ Fiddle สามชิ้นเลยนั่นก็คือสอง Archangel แล้วก็หนึ่ง เจ จี นั่นเองนะ เห็นไหมก็ได้มาแล้วนะครับล็อตหนึ่งอันก็ใส่ไปรอให้แพนโดล่าหมุนเป็นหมัดให้เราก็จะได้เป็น G เจ จี อีกหนึ่งอันให้ Fiddle นั่นเองจะทำให้ Fiddle เราเก่งมากๆนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะ stage สองก็คือทำตัวแบบค่อนข้างจะได้เรื่องอ่ะเออพอได้เล่นอ่ะบอกเลย win streak ได้แน่นอน ถ้าเกิดไม่เจอบอร์ดแบบเวอร์ๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่โดนลุมนะ ผมว่าผมน่าจะไหวทุกบอร์ดเลยนะครับ เห็นไหม Fiddle เรามันเอาจัดนะครับตอนนี้อ่ามาช่วยเพื่อนได้ด้วยนะเออโหมดนี้นะครับ ลืมบอกไปเลย คือถ้าเกิดเราสู้เสร็จแล้วแล้วเพื่อนเรายังสู้ไม่เสร็จเราสามารถ warp มาช่วยเพื่อนได้นั่นเอง โอเคก็จบ stage สองเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เป็นของแบบ บี เอส ให้ Fiddle เลย ส่วน mod ผมก็จะทำเป็นของ สาม ชิ้นก็จะมีเป็นเจาะเกราะหนึ่งชิ้นนะคือ Ionic Spark กันเองนะครับและอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น Sunfire Cape นั่นเอง และอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นอะไรก็ได้ครับ เป็นอของที่เกี่ยวกับการเพิ่มเกราะอะไรก็ได้นะทำให้ mod เรามันถึกมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำได้เป็นของอะไรนะครับ Augment ที่สองนี่ผมก็แอบลังเลนะครับว่าจะหยิบเป็นเมสวิลดีหรือเปล่าแล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันใช้กับฟิดเดิลไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะเพราะว่าเมสวิลจะใช้กับพวก carry ตีไกลหรือไม่ก็ตัว fighter จะดีมากกว่านะครับแต่ว่าฟิดเดิลเรามันเป็นสาย skill นะผมเลยคิดว่าไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่ไม่ได้อยากได้ความเร็วโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นแล้วก็อัตราคีก็ไม่ได้ต้องการเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เลยตัดสินใจหยิบเป็น Bumble Waste มาแล้วกันนะครับ augment จะทำให้ Bumble Waste เรามันเก่งมากยิ่งขึ้นนะจากที่ผม scout ดูแล้วมีคนเล่นสายกายภาพค่อนข้างเยอะเลยนะผมก็เลยหยิบว่าคิดว่าเป็นอันนี้แหละน่าจะดีที่สุดนะครับทำให้ mod เราแบบถึกมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็เจอพวกตัวกายภาพคือบอกเลยว่า mod เรายิ้มแฉ่งแน่นอนนะอันนี้โอเคก็หยิบมานะครับก็สวยเลยอันนี้ผมก็ขึ้นไปหกมานะแล้วก็ลงไปเป็นมอร์กาน่านะครับทำเป็นสี่บริเซอร์สี่เทคคีแล้วก็สามเดวิดนิคอปไปก่อนนะครับบอร์ดผมตอนนี้นะแล้วก็วิธีเล่นในบอร์ดนี้ก็คือเราจะรีบขึ้นเวลเจ็ดนะครับแล้วก็ไป slow roll ที่เวลเจ็ดยาวๆเลยเพื่อที่จะหาสามตัวหลักๆให้สามดาวให้ได้นะครับนั่นก็คือกากัสฟิดเดิลแล้วก็มอร์ดิไคเซอร์นั่นเองแต่ถ้าเกิดไม่เจอกากัสจริงๆผมก็คิดว่าไม่ต้องทำก็ได้นะครับสามดาวเนาะเพราะว่าคนมันน่าจะใช้เยอะนะครับเพราะว่ากากัสมันเป็นเดวินิคอปด้วย ตัวที่ควรจะสามดาวจริงๆก็จะมีเป็นฟิดเดิลแล้วก็มอร์ดิไคเซอร์นั่นเองนะครับเพราะว่ามอร์ดิไคจะเป็นแท้งหลักของเราเลยแต่ถ้าเกิด roll หา mod ไม่เจอจริงๆก็สามารถไป roll เป็นกากัสแท้งแทนก็ได้นะครับแต่ให้ผมแนะนำผมคิดว่าเป็นมอร์ดิไคเซอร์จะเก่งมากกว่าไอตัวของกากัสนะโอเคส่วน stage สามก็ไม่มีอะไรนะผมก็ win streak ยาวเลยเพราะว่าบอร์ดผมแม่งโคตรโหดอ่ะตอนนี้ผมเปิดเป็นหก Bruiser สี่เท็กชี่เรียบร้อยนะครับก็คือบอร์ดผมแม่งโคตรจะโหดตอนนี้คือ win streak ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ขึ้นเวลเจ็ดมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับตอนนี้แผนผมในหัวตอนนั้นก็คือผมคิดว่าผมจะไปหาแบรนด์มาช่วยแบกในช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมเลยเพราะว่าแบรนด์มันเป็นเท็กชี่นั่นเองนะเอ่อเป็น damage คู่กับฟิดเดิลได้นะครับเพราะว่าตัวเดียว damage มันอาจจะไม่พอนะครับในช่วงท้ายเกมนะเอ่อก็เลยเอาแบนมาช่วยทำ damage อีกตัวหนึ่งนั่นเองหรืออาจจะไปเล่นเป็นเวียโก้ก็ได้แต่ผมคิดว่าเวียโก้น่าจะหายากเกินผมเลยคิดว่าอ่ะแบนนี่แหละน่าจะง่ายกว่านะครับอันนี้ผมเจอไอ้นี่ด้วยนะเอ่อโคโบโกะนะครับแม่งโคตร high roll เลย <laughs> ก็เอาไปลงเลยนะครับบอร์ดผมตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะ full เต็มที่เลยในช่วงกลางเกมเลยนะเป้าหมายถัดไปก็คือเราจะ roll mod สามดาวฟิเดลสามดาวแล้วก็หาแบรนด์สองดาวไปด้วยนั่นเองนะครับก็คือประมาณนี้เลยแผนผมตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็คือเก็บตังค์ roll กันยาวๆเลยแล้วก็ที่ผมเล่นตอนนั้นคือผมพยายามดูบอร์ดไอบอลด้วยนะครับว่าผมพยายามจะช่วยมันได้หรือไม่หรือว่าทำอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่าไอบอลตอนนี้คือแม่งพยายามจะไปเล่นเป็นสิบ Street Demon อย่างเดียวเลยแล้วแม่งก็โยนเกมจะจัดเลยไอ้ที่ว่าโยนเกมเดี๋ยวรอดูกันได้ท้ายเกมเลยว่ามันโยนยังไงนะทุกคน <laughs> โอเคก็นั่นแหละครับก็ชนะได้อยู่บอร์ดผมก็สามารถแบกได้อยู่นะครับไอบอลก็คือแม่งแพ้ยาวๆเลยผม win streak แปดคือผม save เลือดจะจัดไอ้บอลนี่แพ้ไม่หยุดนะครับคือมันเล่นแบบเพลาไอ้สิบ Street Demon อย่างเดียวเลยเว้ยแล้วแม่งก็กด roll ด้วยไม่รู้มัน roll ทำไมนะครับอันนี้ก็นั่นแหละครับเข้าใจได้คือ <laughs> โอเค ส่วน augment ที่ สาม ก็คือผมน่าจะหยิบเป็น Scoped Weapon แน่นอน เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเป็นในหน้าปกเลยว่า Fiddle ตีไกลแม่งโคตรโหดเว้ย เออ แล้วผมจะแนะนำอีกอย่างก็คือถ้าเกิดไม่มี augment อย่าง Scoped Weapon นี่ก็สามารถเล่นเป็นไอตัวของ Sniper Focus ให้ Fiddle ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันเลยแทน เจ จี ก็ได้นะครับเออแล้วก็ใส่เป็นสอง Arc Ang อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่านี่ผมเจอเป็น Scoped Weapon ไง มันเก่งกว่าเยอะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดยังไงนะครับ คือท้ายเกมอ่ะผม win streak ไว้ยี่สิบสอง ซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนะครับในหน้าปก แม่ง win streak ยาวจัดไอ้เชี่ยยาวยันยี่สิบสองอะคือคิดดูดิโคตรบ้าด้วยแล้วที่ผมพูดว่าไอ้บอลมันโยนเมื่อกี้ก็คือผมพูดเล่นนะมันไม่ได้โยนขนาดนั้นหรอก <laughs> เอาจริงๆคือมันพยายามตั้งบอร์ดเป็น Street Demon ไว้อะครับแล้วมันก็จะไปเล่นเป็นสิบ Street นั่นแหละแต่ว่าเวลมันค่อนข้างจะช้านะแล้วมันดูแล้วดูมันเลือก augment สุดท้ายมาดิมันเลือกไอ้ตัวของไอ้นี่มาครับไอ้อะไรนะชื่ออะไรนะ Call to Chaos ไอ้เหี้ย ซึ่งมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เออมันก็ค่อนข้างโยนนั่นแหละเออแต่ก็ยังดีนะที่ว่าไอ้บอลมันเจอ Fiddle เราบ่อยนะครับมันก็เก็บไว้ให้ผมนะ ตอนนี้มันก็มีประมาณ สอง ตัวแล้วขาดแค่ตัวเดียวก็คือถ้าเกิดมันส่งมาให้ผมผมก็จะได้เป็น Fiddle สามดาวเลย ผมเลยคิดว่าผมไม่ roll แล้วกันผมไปเวลแปดดีกว่านะครับผมเลยคิดว่าน่าจะอัพเวลแล้วตอนนี้ไม่น่าจะ roll แล้วอ่าทีหนึ่งแล้วกันเผื่อเจอนะครับฟุกๆแต่ว่าไม่เจอนะ ผมก็น่าจะอัพเวลแล้วไม่น่าจะ roll แล้วนะครับไปเล่นเวลแปดดีกว่าหาแบรนด์สองดาวให้ได้นะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าล็อบบี้นี้อย่างที่ทุกคนเห็นไปตอนแรกเลยก็คือแม่งมี Street Demon อยู่ประมาณ ห้า คนด้วยกันทั้งห้อง <laughs> แต่มันก็มีบางคนที่ไม่ได้เล่น Street แล้วครับไปเล่นอย่างอื่น แต่มันคือได้ตา Street Demon กัน ห้า คนใน Golem อ่ะไอ้ก็คือไอบอลเป็นหนึ่งในนั้นแล้วผมต้องใช้แบรนด์ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ คือไอตัวของ Street Demon นี่แม่งขายดีจัดเลยตอนเนี้ยแล้วทุกคนเห็นไหม Fiddle ตีไกลนะครับแผงฤทธิ์และ skill แม่งทั้ง map อะก็คือ Fiddle มันไม่ได้แบบจะเดินไปตีนะ skill นะครับคือมันปล่อยได้เลย แล้วยืนตรงเนี้ยมีโอกาสโดนตัวหลังได้ด้วย คือแม่งเก่งมากเว้ยไอตัวของ Scoped Weapon กับ Fiddle เนี่ยลองเล่นกันดูได้นะ เอ่อใส่ Sniper Focus ก็ได้เหมือนกันแต่ว่า Sniper Focus มันเพิ่มแค่ สาม ช่องไงแต่ไอ Scoped Weapon นี่มันเพิ่ม ยี่สิบ กว่าช่องไงทุกคนแม่งเก่งกว่าเยอะจริงๆ แต่ว่ามันติดตรงที่ว่าไอตัวของ Sniper Focus มันได้ damage ไงแต่ว่าไอตัวของ Scoped Weapon มันได้ความเร็วโจมตีนั่นเองนะครับมันก็จะต่างกันตรงนี้เนาะ ส่วนในรอบนี้คือผมตัดสินใจขึ้นเวลแปดมาเลยนะครับ ลงไปเป็นในตัวของเวียก้ามันก็จะได้ trait ของไอ เอ่อชื่ออะไรนะไซเบอร์บอสมานะครับ ติดคู่กับโทโบโกะนั่นเองนะ แล้วก็ขึ้นเก้าขึ้นเก้าได้ผมก็จะลงเป็นเทคคีแล้วก็จะเปิดเป็นเทคคีหกนั่นเองนะครับ แต่ผมคิดว่าเกมนี้อาจจะเล่นแค่สี่เทคคีพอนะ แล้วก็ใส่ไปเป็นการเล่นแล้วก็เดวินิคอฟสักตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นเคนะครับ ช่วยเล่นท้ายเกมนะหกเทคคีมัน damage ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกมันก็เยอะแล้วครับ แต่ว่าไอตัวที่เราจะเอามาใส่มันเป็นพวกตัวกีกี้เว้ยตัวขี้เกียจอ่ะก็คือจะเป็นตัว หนึ่ง บาท แล้วก็เป็นตัว สอง บาทอย่างไอตัว หนึ่ง บาทก็พวกเทคคีหนึ่งบาทอ่ะเออเซราฟินไอไซล่าอะไรพวกนั้นอ่ะส่วน สอง บาทก็จะเป็นไอชื่ออะไรนะเวียก้าเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อย value เท่าไหร่ผมไปใส่เป็นตัว ห้า บาทมันจะเก่งมากกว่านะครับผมก็น่าจะเล่นแค่ สี่ พอแล้วแล้วแล้วในรอบนี้คือผมเจอเป็นการเล่นเลย <laughs> ก็คือหวานเจี๊ยบเลยนะครับ ตรงนี้เราก็เอาการเลนไปลงแทนเวียก้าเลยนะครับ แล้วก็จะเปิดเป็นอ่าไม่ได้เปิดอะไรหรอกก็คือรอให้การเลนมันเสก mod ให้เรานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดได้เป็น mod ของบูเซอร์ใส่ให้ฟิดเดิลมันจะเก่งมากๆ แต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแล้วนะ เพราะว่าฟิดเดิลเรามันตีไกลแล้วนะครับ เอา mod อย่างอื่นมาใส่ให้ฟิดเดิลก็ได้นะครับ เป็นเดวินิคอปก็ได้ แต่ผมคิดว่าคุ้มสุดก็น่าจะเป็นบูเซอร์นี่แหละ เพราะว่าเราเปิดบูเซอร์เยอะสุดนะครับ บอร์ดเรามันจะถึกมากแล้วไอ้ฟิดเดิลได้ความสามารถของบูเซอร์มาเลือดมันก็จะเยอะมากๆนะครับ โดนตัวอะไร skill ใส่ทีสองทีคือไม่ตายแน่นอนยืนได้ทั้งวันแน่ๆนะครับบอร์ดผมตอนนี้ก็คือโคตรจะโหดโคตรจะอันตรายนะครับเหลือแค่ขึ้นเวลเก้าแล้วตอนนี้นะครับไอบอลมันส่งฟิดเดิลสองดาวให้ผมแล้วไงไอที่ไอบอลมันกด roll เพราะว่ามันช่วยผม roll ไอ ฟิดเดิลนี่แหละจริงๆมันก็คือช่วยกันเล่นแหละทุกคนไอบอลมันไม่ได้โยนเลยหรอกเออเดี๋ยวไปว่ามันผมพูดเล่นเฉยๆละหยอกเพื่อนเฉยๆอันนี้เผื่อมันดูอยู่ <laughs> ก็คือไอบอลมันช่วยเล่นอยู่ตอนนี้แล้วผมก็สามารถไปช่วยมันได้นะครับขอแค่มันยื้อบอร์ดให้ได้นานที่สุดผมสามารถแบบชนะได้ทุกบอร์ดแน่นอนตอนนี้ขอให้มันยื้อบอร์ดให้ได้แล้วผมก็ไปช่วยมันได้ก็แค่นั้นแล้วตอนนี้นะแผนผมนะแต่ว่าไอบอลคือบอร์ดมันค่อนข้างจะไม่ค่อยแข็งนะครับเอ่อต้องให้มันตั้งบอร์ดให้ได้แข่งกว่านี้เอาเป็นตัวแท้งถึกๆเยอะๆเลยก็ได้คือขอแค่ให้ผมไปช่วยได้แค่นั้นพอนะครับไม่ได้ต้องการให้แบบชนะเลยเพราะว่ายังไงผมชนะได้ทุกบอร์ดจากที่ scout ดูตอนนี้นะไม่มีใครเอาผมลงเลยสักคนนะครับบอร์ดผมโคตรแข็ง มารอบนี้คือไอตัวอาร์เรนมันแจก mod ให้เราแล้วนะครับและแอบเสียดายคือแม่งไม่มีตาบุยเซอร์ให้ผมเว้ยผมก็เลยคิดว่าเอาเป็นตาของเดวินิคอปมาใส่ให้ฟิดเดิลดีหรือเปล่านะครับเอ่อหรือว่าอย่างอื่นดีคิดอยู่นะครับแต่มันไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่ผมเลยอ่ะหยิบเป็นเทคคีแล้วกันเอาไปใส่ให้น่าจะอะไรนะโคโบโกะนะครับเออเอาเทคคีใส่ให้โคโบโกะก็ได้นะครับมันก็เก่งเหมือนกันนะแต่เสียดายนะถ้าเกิดมีบุยเซอร์เราเลยมันก็จะดีกว่านี้นะครับรอบนี้ผมตัดสินใจขึ้นเวลเก้ามาเลยนะครับเพราะว่าไอบอลมาส่งเงินมาให้เรา ยี่สิบห้า บาทนั่นเองก็คือในแต่ละ phase อ่ะมันจะมีการส่งของให้เพื่อนได้อยู่นะครับใครที่เล่นโหมดคู่จะรู้นะสำหรับใครที่ไม่เคยผมก็ลองแนะนำให้ไปเล่นดูหาเพื่อนเล่นนะครับมันหนุกนะจริงๆทุกคนค่อนข้างจะสนุกเลยแหละโอเคก็รอบนี้ก็คือเจอเป็นไอตัวของเคนนะครับอักเมนอัลเทอร์อีโก้แต่บอกเลยว่าไม่ได้ขนามือผมเลยเว้ยไอ้เชี่ยบอร์ดผมมันโคตรโหดอะฟิดเดิลแม่งระยะโคตรไกลอะแล้วคือมัน skill ได้ทั้งบอร์ดอะ <laughs> ก็คือผมช่วยไอบอลได้ตลอดไอเลือดที่ผมเหลืออยู่สี่สิบแปดนี่ก็คือไอบอลแพ้อย่างเดียวเลยนะเวลแปดเงินสิบบาทอะตอนนี้ไอบอลคือบอร์ดมันค่อนข้างจะ weak พอสมควรเลยผมก็พยายามเข้ามาช่วยมันอย่างเดียวเลยนะครับก็นั่นแหละถ้าเกิดมันยื้อบอร์ดได้ก็คือผมไปได้แน่นอนอะเพราะว่าบอร์ดผมชนะได้หมดเลยในรอบนี้ผมได้มาเป็นแบรนด์สองดาวเรียบร้อยนะครับผมก็น่าจะ roll นะ mod ผมขาดอีกแค่ตัวเดียวด้วยซ้ำนะครับจะสามดาวแล้วไอตัวของโชแกตนี่ก็สำคัญอยู่นะเพราะว่าโชแกตมันได้เป็นไอตัวของ บูมบอดคู่กับฟิดเดิลนั่นเองนะครับโอเคนี่ผมก็ roll แล้วก็ได้เป็นเคมาเรียบร้อยก็น่าจะถอดไอเวียก้าออกนะไม่น่าใส่นะครับเออไม่น่าจะเก็บเวียก้าแล้วก็น่าจะเอาเป็นอ่าไอเคลงไปแทนนะครับเพราะว่าเคมันได้เป็นเดวินิคอปนั่นเองแล้วความสามารถเคก็คือจะทำให้ทั้งบอร์ดเราตีเร็วนั่นเองนะครับจากความสามารถของเดวินิคอปนั่นเองนะโอเคก็นั่นแหละครับเดี๋ยวหาของให้มันก็คือเก่งเลยแล้วแบนแล้วก็ของ บี เอส ด้วยนะครับเล่นเป็นสี่เทคคีแบนแล้วก็มี damage แน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอา mod ที่ได้จากการเล่นเอามาใส่ให้แบนสักอย่างหนึ่งอ่าแต่ว่ามันมีเทคคีแล้วดีสุดก็น่าจะเป็นพวกบุยซงบุยเซอร์นี่แหละครับหรือไม่ก็เป็นเดวินิคอปก็ได้เนาะแต่ถ้าเกิดได้เป็นปลาบูมบอดมามันจะโหดยิ่งกว่านี้แน่นอนนะครับใส่ให้แบนเราคือแบนแบนเราจะยิงจรวดไม่หยุดแน่นอน <laughs> คือแค่คิดก็มันเลยเว้ยอยู่ที่ว่าการเล่นมันจะเสก mod ให้เราแบบตรงสายหรือเปล่านั่นเองนะครับส่วนในรอบเลือก item นี้ผมคิดว่าหยิบเป็นตัด heal แล้วกันเพราะว่าบอร์ดผมตอนนี้มันไม่มีตัด heal นะครับแต่ก็ไม่รู้จะใส่ให้ตัวอะไรเลยนะเพราะว่าใส่ red buff ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรมันจะใส่คุ้มอ่ะจริงๆจะได้เป็นซันไฟมากกว่าแต่ว่าผมลืมไปเลยอย่างที่ผมอย่างที่ทุกคนรู้แหละว่าถ้าเกิดผมลืมทำตัด heal ตั้งแต่ต้นเกมก็คือผมจะลืมยาวเลยเว้ย <laughs> โอเคผมก็ไม่รู้จะใส่ให้อะไรดีนะก็น่าจะเป็นแบนนะครับดีสุดแต่ผมก็อยากให้แบนเป็นแบบ damage จ๋าแบบนี้ไปเลยจะดีกว่านะเออหรืออาจจะไปใส่เป็นเคก็ได้นะครับเอออันนี้ผมคิดว่าผมจะเล่นเป็นเอ่อเวียโก้ดีไหมแต่จริงๆผมเป็นไอ้นี่ดีกว่าครับเป็นเคดีกว่าแต่ตอนนั้นคือผมยังไม่รู้ไงว่าผมจะเล่นเป็นอะไรดีตอนนี้เทคคีมันเกินอยู่นะมีอยู่ประมาณห้าตัวนะครับจริงๆมันควรจะเป็นสล็อตของเดวินิคอปจะดีกว่าใส่เป็นมอร์กาน่าก็ได้ครับมอร์กาน่า buff damage ให้ทีมด้วยนะ damage เวทนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยใส่เป็นมอร์กาน่าก็ดีนะแต่ว่าตอนนั้นคือผมยังไม่รู้ไงว่าผมจะเล่นอะไรดีนะครับผมก็เลยอ่ะใส่แบบนี้ไปก่อนแล้วกันแต่จริงๆมันเป็นสล็อตของเคนะครับเป็นตัวเวียก้าตัวนี้นะเออผมก็แอบลังเลแล้วว่าจะเล่นเป็นหกบูมบอทดีไหมหกเทคคีดีไหมผมเก็บเวียโก้มาสองตัวแล้วเห็นไหมแล้วก็ใส่เวียโก้แทนการเล่นน่ะหรือไม่จะไม่ใส่ก็คือผมต้องไปเวลสิบเลยแต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะไกลไปหน่อยว่ะและไอบอลคือมันไม่ค่อยไหวแล้วด้วยนะครับตอนนี้ก็คือมันแพ้ยาวเลยผมก็มีหน้าที่แค่แบกมันอย่างเดียวอะตอนเนี้ยส่วน mod ของการเล่นรอบนี้ผมหยิบเป็นบุยเซอร์แน่นอนนะครับเอามาใส่ให้ตัวของฟิดเดิลเราโหดเลยอะเพิ่มเลือดไปอะเออเห็นปะเป็นบาร์โค้ดแล้วน่ะ <laughs> โอเคในรอบนี้ผมเจอเป็นเคนะผมก็เลยคิดว่าไอ้เชี่ยถอดอะไรดีวะ ต้องเป็นเวียก้าแล้วครับดีสุดไซเบอร์บอลหลุดก็ไม่เป็นไรแล้วกันแต่ว่าเวียก้าน่าจะเป็นคำตอบให้เราไม่ใช่ดิต้องพูดว่าเออเคน่าจะเป็นคำตอบให้เราดีกว่าเวียก้านะได้เป็นเดวินิคอปนะครับเพิ่มทีมมามันก็จะดีมากกว่าเนาะเออใส่เคแทนแล้วกันเดี๋ยวค่อยหาเคสองดาวมาลงแล้วก็ red buff นี่ผมน่าจะใส่ให้การเลนแล้วกันเพราะว่า skill การเลนมันสามารถแบบปาดาบแล้วเป็น เอ โอ อี ได้ไงก็เลยคิดว่าน่าจะดีกว่านะส่วนตอนนี้ก็คือไอ้สองคนที่เหลือน่ะไอ้บอลมันสู้ไม่ได้เลยเว้ยคือตอนที่ผมเล่นอ่ะผมภาวนาอย่างเดียวว่าไอ้บอลมึงช่วยแบบยื้อบอร์ดให้กูไปช่วยมึงสักรอบหนึ่งได้ไหมขอแค่นั้นเลยจริงๆแต่เหมือนกับว่าจะไม่เคยทันเลยนะครับรอบนี้เห็นปะเหมือนจะไปทันนะแต่สรุปไปแล้วมันก็เกมจบพอดีไอ้บอลคือมันยื้อไม่ไหวเว้ยมันแค่เวลแปดอ่ะมัน stuck เวลแปดแล้วบอร์ดมันก็ไม่ได้แข่งขนาดนั้นอ่ะคือผมต้อง พยายามแบบไปช่วยมันให้ทันอ่ะโอเครอบนี้ผมได้เป็น mod สามดาวเรียบร้อยนะเป็นไคเซอร์นะครับอ่ะผมก็พยายามส่งตัวแล้วก็ช่วยมันเล่นที่สุดแล้วอะทำยังไงก็ได้เว้ยบอลมึงช่วยแบบแบกบอร์ดให้กูไปช่วยมึงให้ได้แค่นั้นพอแต่เหมือนมันจะยังทำไม่ได้นะครับบอกเลยว่าเลือดเราอะเหลือพอๆกันเลยนะสองทีมเรานะครับขอแค่ไอบอลมันยื้อได้แล้วผมไปช่วยมันได้แค่นั้นมันก็จบแล้วเว้ยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะครับตอนที่ผมภาวนาเลยอย่างเดียวนะครับตอนนั้นนะก็คือเลือดเรามันเป็นรองฝั่งตรงข้ามอยู่นะครับเห็นไหมคือถ้าเกิดไอบอลมันแพ้แบบนี้อยู่เรื่อยๆคือเลือดเราจะหมดก่อนฝั่งตรงข้ามแน่นอนแต่ถ้าเกิดมันสามารถยื้อให้ผมไปช่วยไปช่วยมันได้มันก็จะเลือดลดทั้งสองคนใช่ไหมฝั่งตรงข้ามมันก็จะเหลือเลือดน้อยกว่าเราและแค่นั้นแล้วทุกคนคือจะทำให้เราชนะเกมนี้เลยที่ผมภาวนาตอนนั้นก็คืออย่างที่บอกแหละครับขอให้ไอบอลมันยื้อให้ผมไปช่วยได้ก็พอมึงไม่ต้องชนะก็ได้เว้ยเพราะมึงสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วตอนเนี้ย <laughs> โอเคก็นั่นแหละครับในรอบนี้ผมก็พยายามจะหาของที่ดีที่สุดมาให้ตัวเรานะแต่ก็เออไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแล้วเว้ยผมเลยหยิบเป็น ไอ อี ไหมเอาไปใส่ให้เคอะไรแบบนั้นดีกว่านะครับเออ <laughs> โอเคก็ให้เคเรามันช่วยแบบมี damage นิดนึงก็ยังดีนะซึ่งบอร์ดเราตอนนี้ก็คือเหลือแค่หาเคกับกาเลนสองดาวได้ก็คือ cap board แหละทุกคนถ้าเกิดไปเวลสิบได้มันก็จะเก่งกว่านี้นะแต่ผมคิดว่าอยู่แค่นี้แหละแค่นี้ก็โอเคแล้วขอแค่ไปช่วยบอลได้ก็จบแล้วทุกคนแล้วดูความสามารถของฟิดเดิลเราเห็นไหมแม่ง skill โดนตัวหลังตายไปเลยเว้ยแล้วแม่งความสามารถ Boom Bot ก็คือมันจะยิงจรวดอะไอ้เชี่ยคือแม่งเก่งแล้วเห็นไหมรอบนี้ผมก็มาช่วยไม่ทันเว้ยมันก็ยังแพ้อยู่เรื่อยๆแล้วเลือดเราเป็นรองอยู่เห็นปะเลือดเราเหลือยี่สิบสี่ฝั่งตรงข้ามเหลือสามสิบแปดอย่างเงี้ยไอ้เชี่ยคือขอให้มันไปช่วยได้แค่นั้นเว้ยจบเลยทุกคนอันนี้ผมก็พยายามโลตัดตัวฝั่งตรงข้ามนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันจะทำซีบาทสามดาวนะครับถ้าเกิดมันทำได้ก็คือจบเลยเราแพ้แน่นอนนะครับปิดประตูชนะเลยแต่นี่เขาก็คิดว่าอ่ะตัดตัวมันมาเพื่อที่จะเอ่อให้มันไม่ฮิตแล้วเราก็ชนะได้ถ้าเกิดผมไปช่วยบอลได้นั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็ไอบอลมันพยายามทำซิกสามดาวนะแต่มันอยู่แค่เวล เวลแปด <laughs> แล้วฝั่งตรงข้ามเก็บซิกไปเรียบร้อยปิดประตูชนะของไอบอลไปได้เลยครับก็คือถ้าเกิดไม่ได้ผมไปช่วยคือมันไม่ชนะแน่นอนนะครับโอเคก็นั่นแหละภาวนาอย่างเดียวครับทุกคนหวังว่าเราจะไปช่วยมันได้ขอให้มันยื้อบอร์ดได้สาธุสาธุ <laughs> ก็ยังไม่ไหวอยู่ดีนะครับไอบอลก็ยังคงแพ้ต่อเนื่องสตีลรูทต่อไป <laughs> ไอ้เชี่ยคือทำอะไรไม่ได้แล้วเว้ยคือขอให้มันยื้อบอร์ดได้อะซึ่งบอร์ดผมคือมันการันตีชนะแล้วอะถ้าเกิดไอบอลมันยื้อได้ก็คือจบแค่นั้นเลยครับแต่มันทำได้หรือเปล่าก็มาลุ้นกันแล้วกันนะครับทุกคนเออหวังว่ามันจะทำได้เนาะอันนี้ผมก็ถอดของมาให้เคหมดเลยนะให้เคเป็นตัวช่วยทำ damage เพื่อที่จะให้มันเคลียร์บอร์ดให้ได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ไปช่วยมันให้ได้นะนี่ผมก็พยายามคิดแทนมันว่าเอ้ยทำยังไงให้บอร์ดมันแบบไหวดีจริงๆมันควรจะไปเวลเก้าได้แล้วเว้ยแต่มันยังกด roll ไม่หยุดอะเห็นปะถ้าเกิดมันเก็บเงินไปเวลเก้าผมว่ามันมีสิทธิ์ที่จะยื้อได้เว้ยแต่มันยังกด roll ไม่หยุดหาแบนเฮ้ยไม่ใช่หาแบนนะพูดผิดหาซิกของมันนั่นอะแต่มันทำไม่ได้แล้วเว้ยฝั่งตรงข้ามมันตัดไปหมดแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่นะตอนนั้นนะครับผมก็ไปบอกให้มันสลับของแล้วกันมึงเอาของจากซิกอะมาให้แบนดีกว่านะเออแล้วก็นั่นแหละทำแบบนี้ดีกว่าแล้วก็หวังว่า มันจะยื้อบอร์ดให้ผมไปช่วยได้ <laughs> ขอแค่นั้นเลยแต่บอร์ดผมนี่คือการันตีชนะแล้วอะเห็นปะ Fiddle เราแม่ง skill โดนตัวหลังก็คือจบอะแม่งยิง missile ใส่ตัวหลังตายแน่นอน แล้วรอบนี้ไปช่วยทันไหมทันหรือเปล่า อ่าเช็ดนี่ก็คงไม่ทันอยู่ดีว่ะทุกคนไอ้เชี่ยเลือดเหลือเก้าแล้วว่ะฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือยี่สิบอะไอ้เชี่ย มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ แล้วในรอบนี้คือมีตาสี demon แต่ไอบอลเขาไม่ได้ขึ้นเวลเก้ามันกด roll ไม่หยุดหาซิกสามดาวมันที่มีคนอื่นตัดไปแล้วนะครับ ก็นั่นแหละ ก็โดนไปได้ street มาแต่ว่าทำไม่ได้นะครับสิบ street ที่ว่าจะเล่นของมันก็คือจบเลย แต่ก็ <laughs> ผมก็แค่ภาวนาอย่างเดียวครับว่าจะไปช่วยมันทัน ขอแค่นั้นจริงๆ fight เดียวรู้เรื่องบอกเลย ถ้าเกิดผมไปช่วยได้คือชนะแน่นอนนะครับ หวังว่านะในรอบนี้ผมเจอเป็น mod Boom Bot ของการเล่นนะครับผมก็เอามาใส่ให้แบนตามที่ผมคิดไว้เลย ก็คือบอร์ดผมค่อนข้างจะ cap ตามที่ผมต้องการจะเล่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ คือผมคิดภาพไว้เป็นบอร์ดนี้ก็ได้เป็นบอร์ดนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือโคตรจะโหดนะครับ การันตีชนะแน่นอนหวังว่าจะไปช่วยได้นะ <laughs> แล้วโอเค แล้วในรอบนี้ไอ้บอลมันได้เป็นโคโบโกะสองดาวมาแล้วนะ หวังว่ามันจะช่วยได้นะครับเออผมส่งไปให้มันตัวหนึ่งได้แหละ แล้วมันใส่เป็น Lucky Glove หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่า Thief Glove มันเยอะจัดเลยนะไอ้บอลอะเราโคโบโกะมันได้ของมาไม่ค่อยจะตรงสายเท่าไหร่ รู้สึกว่าจะไม่ใช่ Lucky Glove เปล่าวะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะนะ แต่ก็คือบอร์ดเราสู้ได้หมดอะบ้านไอ้นี้ที่เป็นอ่า executioner ก็ไม่ไหวกับเราอยู่ดีนะครับ เนี่ยเห็นปะไอ้เชี่ยบอร์ดผมคือแบบสุดๆแล้วอะ ไอ้เชี่ย Fiddle เราแม่งโคตรโหดอะเห็นปะแล้วแบรนด์เรามีแบบจรวดด้วยอะไอ้เชี่ย damage มันก็ยิ่ง boost ขึ้นไปอีกอะไอ้บอลมันก็ยังคงแพ้อยู่นะครับ ตอนนี้เลือดเหลือสามแล้ว เชื่อผมจะต้องก้มหน้ารับกรรมจริงๆเหรอวะทุกคน <laughs> มันทำได้แค่นี้จริงๆเหรอวะ บอร์ดผมที่ค่อนข้างจะ cap เนี่ยแล้วขอแค่ไปช่วยมันแค่นั้นน่ะมันทำไม่ได้เลยเหรอวะเอ้ย ยังไงดีวะเนี่ยแล้วฝั่งตรงข้ามมันตัดซิกไปสองตัวก็คือปิดประตูซิกสามดาวไปเรียบร้อยแล้วครับไอ้บอลมันก็ยังขาดตัวหนึ่งเห็นปะแต่มันไม่มีโอกาสแล้ว ยกเว้นมันจะได้ดูจากรอบคีฟรอบหน้านี่แหละ เออไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้แล้ววะทุกคนหวังอย่างเดียวแหละหวังว่ามันจะไปช่วยได้ไอ้บอลมันไม่ได้มี Lucky Glove นี่หว่ามันน่าจะได้ Thief Glove มาจาก Call to Chaos อะซึ่งแม่งโคตรโยนเว้ย Call to Chaos ได้ของแบบนั้นมาโคตรโยนบอร์ดมันไม่ไหวก็เพราะอย่างนี้แหละ มันได้ Lucky Glove มา สองสามอันอย่างเงี้ยเทียบกับคนอื่นที่มีแบบ augment เงินใช้อะ augment ไม่ใช่ augment เงินนะพูดผิด augment prismatic ใช้อะคือมันต่างกันเยอะมากเว้ยก็นั่นแหละครับ ก็ต้องก้มหน้ารับกรรมหรือเปล่าตานี้ หวังว่าผมจะไปช่วยมันทันและในรอบนี้เหมือนจะเคลียร์ไว้อยู่แล้วไปช่วยทันไหมรอบนี้เหมือนจะไปทันนะครับยังไงทันไหมยังทันอยู่รอบนี้โอเคไอ้เชี่ยชนะแล้วเนี่ยทุกคนถ้าเกิดผมช่วยมันได้คือจบเว้ยเห็นปะ เลือดฝั่งตรงข้ามเหลือศูนย์แน่นอน เหลือหนึ่งเพราะว่าไอ้โหมดคู่มันจะมี last stand อยู่หนึ่งแล้วผมชนะได้ทุกคนยังไงมันก็การันตีชนะแล้วเว้ยเนี่ยที่ผมรอมาทั้งเกมรอมาเพราะแค่นี้เลยเว้ยมึงยื้อบอร์ดให้กูไปช่วยมึง <laughs> ผมขอแค่นี้จริงๆแต่ในที่สุดนะครับมันก็ทำได้สักทีนะ ไอ้ โอเค ก็นั่นแหละครับชนะแล้วเพราะว่าฝั่งตรงข้ามสองคนนั้นไม่มีใครสู้ผมได้สักคนก็คือยังไงเขาก็ตายแน่นอนรอบหน้านะครับแล้วเรามี last stand อีกหนึ่งชีวิตอะยังไงเราก็ไม่ตายนะครับต่อให้ไอบอลแพ้ก็ตามนะยังไงเราก็ไหวอยู่ดี นี่แหละครับที่ผมรอก็คือแค่นี้เลยจริงๆนะครับ <laughs> แล้วในที่สุดมันก็ทำได้นะอันนี้ต้องดีใจกับมันด้วยนะครับ <laughs> โอเคก็นั่นแหละครับชนะแล้วก็เดี๋ยวไป scout board มันฝั่งตรงข้ามดูว่าฝั่งตรงข้ามมันมีตัวอะไรที่จะเป็นสามดาวหรือเปล่าเราก็แค่ roll ตัดแค่นั้นเองครับเราก็การันตีชนะและส่วนเคเราก็ได้เป็นของแบบสามชิ้นมาเรียบร้อยนะค่อนข้างจะโหดเลยนะครับ เคก็ roll นะผมคิดว่าฝั่งตรงข้ามมันจะมีอเพสามดาวผมเลย roll ตัดเลยนะครับแล้วเหมือนจะขายไปแล้วหรือเปล่าสรุปทำอะไรไหมเหมือนจะไม่ทำแล้วนะครับน่าจะก้มหน้าก้มตารับกรรมและมีเลียวน่ากับซาย่านะที่จะสามนะครับแต่ผมตัดไว้อย่างละสองเรียบร้อยก็คือจบเลยเกมนี้คือบอกเลยว่าผมแบกหลังหักเว้ยทุกคนแบกแบบโคตรแบกไอ้เชี่ยแบกหลังหักจริงๆนะครับตานี้คือขอแค่ fight เดียวแค่นั้นแหละให้ผมไปช่วยได้ก็คือจบเว้ยซึ่งในที่สุดมันก็ทำได้นะครับอันนี้ <laughs> บอกเลยว่าไม่มีใครชนะเราแน่นอนสองบอร์ดที่เหลืออยู่ของฝั่งตรงข้ามนะครับเห็นไหม Fiddle เรามันโคตรโหดบวกกับแบน Boombot เฮียดูดิ <laughs> ยิงจรวดไม่หยุดแต่แบน damage หมื่น up ทุกรอบอะเออแม่งโหดจัดอันนี้แหละครับน่าจะจบไปเรียบร้อยตานี้ จี จี ครับผม ในที่สุดสรุปไอ้บอลก็ยังแพ้อยู่ดีนะเห็นปะ <laughs> แบกหลังหักครับทุกคนตานี้สำหรับ Fiddle ตีไกลกับ Augment Scoped Weapon บวกแบน Boombot โคตรจะโหดนะครับในล็อบบี้ไม่ใช่ดิในบอร์ดนี้นะก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับนี่เลยประมาณนี้เลยหน้าตาบอร์ดเรานะครับหก Boombot สี่เท็กชี่บวกเดวินิคอปแล้วก็กาเลนนั่นเองโคตรจะโหดโคตรจะอันตรายก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็เอาให้ดูขำๆนะก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับแนะนำมาเล่นโหมดคู่กันมันค่อนข้างจะหนุกเลยผมจะได้หาห้องเร็วๆด้วยนะ <laughs> แล้วก็บอร์ด Fiddle ตีไกลนี้สามารถเอาไปเล่นได้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กันเอาเองนะครับได้ Scoped Weapon หรือไม่ก็ได้เป็น Sniper Focus Artifact มาก็มาเล่น Fiddle ตีไกลได้เลยเก่งเอาเรื่องเลยเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคำพูดคำจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยไว้เจอกันนะผมสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน